สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาพ้อกับสวย กินง่ายๆจ้าพี่น้องจ้า มาม่า ใส่คอไก่นำพี่น้อง มาซดน้ำกกก อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ว่าเอาเส้นมาม่าจ้ะพี่น้องจ้า บ่ทันได้หมดอยู่ ปลาลัน อืม เสียงดังฟังชัดคือเก่า เมนูเส้นทุกเมนูจ้ะพี่น้องจ้า มันจะน่าขมๆหน่อย ได้มะระมาด้วย อืม ไปฮอดแม่ค้าสิปิดร้านแล้วพี่น้องจ้า เหลือแต่น่องเด้อเพิ่นว่า เอาคือเก่า น่องก็แซ่บคือกันน่ะ อืม ได้โหระพามานำ โหระพา สดๆ เป็นต้นเลย นี่พี่น้องอ่ะ อืม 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 หอม หอมใบโหระพา อืม หล่นข้างคือเก่า ใบโหระพาหอมพี่น้อง ขออนุญาตหลายๆสิกินมุมมั่ม อืม พี่น้อง อืม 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 หมดจักที ซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ปลาลั่น มาพี่น้องจับจับน้ำกันจ้าง่ายๆมือ เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า กินเพื่อหอมปากหอมคอนะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า